สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ 24 กันยายน ปี 2022 นะครับ เราไปดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมาและโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับว่ามีคู่ไหนลงสนามกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ผลฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกกันก่อนเลยดีกว่านะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 5 เอสโตเนียเอาชนะมอลตา2-1 จอร์เจียเอาชนะมัซิโดเนียเหนือ2-0 เยอรมนีแพ้กับฮังการี0-1 ฟินแลนด์เสมอกับโรมาเนีย1-1 บอสเนียเอาชนะมอนเตเนโกร1-0 บัลแกเรียเอาชนะยิบรอลตา5-1 และอิตาลีก็เอาชนะอังกฤษไป1-0ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ลีก A กลุ่มที่ 3 ที่ 1 ก็เป็นฮังการีมีอยู่10 คะแนน ที่ 2 เป็นอิตาลีมีอยู่8 คะแนน ที่ 3 เป็นเยอรมนีมีอยู่6 คะแนน และที่ 4 เป็นอังกฤษก็มีอยู่2 คะแนน ลีก B กลุ่มที่ 3 ที่ 1 ก็เป็นบอสเนียมีอยู่11 คะแนน ที่ 2 เป็นมอนเตเนโกรมีอยู่7 คะแนน ที่ 3 เป็นฟินแลนด์มีอยู่5 คะแนน และที่ 4 เป็นโรมาเนียก็มีอยู่4 คะแนนและลีก C กลุ่มที่ 4 ที่ 1 ก็เป็นจอร์เจียมี 13 คะแนน ที่ 2 เป็นนอร์ทมาซิโดเนียมี 7 คะแนน ที่ 3 เป็นบัลแกเรียมี6 คะแนน และที่ 4 เป็นยิบรอลตาก็มี1 คะแนนนะครับ เราไปดูผลฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติกันบ้างนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมา อุซเบกิสถานเอาชนะแคเมรูน2-0 อียิปต์เอาชนะไนเจอร์3-0 เกาหลีใต้เสมอกับคอสตาริกา2-2 ญี่ปุ่นเอาชนะสหรัฐอเมริกา2-0 อิหร่านเอาชนะอุรุกวัย1-0 ปารากวัยเอาชนะ UAE 1-0 กาตาร์แพ้กับแคนาดา0-2 บราซิลเอาชนะกาน่า3-0 และซาอุดิอาระเบียก็เสมอกับเอกวาดอร์ไป0-0 ส่วนโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้ศึกฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกก็มีลงสนามกันอยู่หลายคู่เลยนะครับ ซึ่งก็เป็นรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 5 เวลา 20 นาฬิกาอาร์เมเนียจะพบกับยูเครน เวลา 23 นาฬิกาไอร์แลนด์เหนือจะพบโคโซโว สโลวีเนียจะพบกับนอร์เวย์ เวลา 01:45 สเปนจะพบกับสวิตเซอร์แลนด์ สกอตแลนด์จะพบกับไอร์แลนด์ อิสราเอลจะพบกับแอลเบเนีย เซอร์เบียจะพบกับสวีเดน ไซปรัสจะพบกับกรีซ และเช็กจะพบกับโปรตุเกสนะครับ และนี่ก็คือผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมาและโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้นะครับ สวัสดีครับ